ดูเหตุการณ์ที่ขอนแก่นนะคะมีชายคลั่งยาค่ะแล้วก็ก่อเหตุใช้มีดฟันรองสารวัตรสภ.หนองสองห้องก็คือบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะแล้วต้องตั้งคำถามว่าทำกับตำรวจซะขนาดนี้มีหรือจะรอดไปดูนาทีบุกเข้าจับกุมกันค่ะ
ยกมือยกมือขึ้นยกมือขึ้น เดี๋ยวรอ ยกมือขึ้น เดี๋ยวพ่อหมอบลงไปหมอบลง หมอบลง นอนไง นอนความนอนความ รอ นอนลงนอนลง นอนลง นอนลง ไปนอนลงทั้งหมดรอทั้งหมดรอ
นี่ค่ะปฏิบัติการขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดขอนแก่นเข้าจับกุมนายจำปาอายุ 49 ปีบริเวณกลางทุ่งนาอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะคะช่วงเช้ามืดวานนี้นายจำปาเนี่ยเขาคือก่อเหตุใช้มีดยาวฟันร้อยตำรวจเอกปรีชากองเกิดอายุ 42 ปีเป็นรองสารวัตรสืบสวนสภ.หนองสองห้อง ตำรวจเจ็บสาหัสเลยนะคะและคดีนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 21 มกราคมนายจำปาเกิดอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดค่ะญาติจึงโทรแจ้งตำรวจจากนั้นร้อยตำรวจเอกปรีชาจึงนำกำลังเข้าระงับเหตุแต่ระหว่างเกลี้ยกล่อมกันนายจำปาเขาใช้มีดยาวฟันที่ศีรษะและข้อมือซ้ายและข้อมือขวาร้อยตำรวจเอกปรีชา โอ้ยคุณผู้ชมเป็นแผลลึกอะถึงบอกว่าสาหัสนะคะพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บนายปรีชาเขาก็วิ่งหนีเข้าป่าไปต่อมาตำรวจวางกำลังเข้าปิดล้อมรอบพื้นที่เกิดเหตุกระทั่งไปเห็นนายจำปาย้อนกลับมาที่บ้านช่วงเช้ามืดตำรวจจึงเข้าปิดล้อมจับกุมตัวกันไว้ได้จากนั้นเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณจุดเกิดเหตุผู้ก่อเหตุเขาบอกว่ารู้สึกผิด กับสิ่งที่ทำลงไปอยากขอโทษตำรวจส่วนสาเหตุที่ทำเนี่ยเพราะเมาแล้วกลัวถูกตำรวจจับจึงใช้มีดฟันนะคะ
ครับผมก็ขอโทษนะครับรู้สึกผิดที่เมาแล้วก็ แค่นี้ครับขอโทษครับขอบคุณครับขอโทษนะครับ
เพ ราะอะไรพี่ทำไมเราถึงฟันตำรวจไปแบบนั้นนะคะ
ก็เมานิดหน่อยครับ
แล้วเราทำไปเพราะอะไรพี่ทำไมเราถึงอาละวาดพี่
แต่ก็รู้สึกกลัว
กลัวเหรอคะกลัวอะไรพี่เรากลัวอะไร
ไม่เคยครับไม่เคยเจอแบบนี้ครับเคยขับคดีไม่เคยทำร้ายใครก็เลยกลัว
ฝากขอโทษพี่ตำรวจใช่ไหมคะ
ครับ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 
แล้วเห็นเมื่อเช้ามีขอโทษคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ครับไม่ได้ทำอะไรคุณพ่อคุณแม่
ถามเพื่อนบ้าน เขาบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเขาถูกเมียทิ้งไปมีผัวใหม่ก็ทำให้เขาเสียใจมากแล้วก็เลยกลายเป็นคนเก็บตัวเงียบไม่สุงสิงกับใครจนกระทั่งมีอาการป่วยทางจิตแต่ขาดการรักษาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2563 นู่นค่ะก็ทำให้มีอาการคลุ้มคลั่งมาเรื่อยๆแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยทำร้ายใครซึ่งขณะเดียวกันทางด้านของพลตำรวจตรีอนุวัฒน์สุวรรณภูมิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นท่านก็เดินทางเข้าเยี่ยมให้กำลังใจร้อยตำรวจเอกปรีชาที่โรงพยาบาลนะคะและกล่าวว่าตำรวจเข้าระงับเหตุตามยุทธวิธีถูก ต้อง ส่วนอาการของร้อยตำรวจเอกปรีชาตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ เดี๋ยวพักรักษาตัวอีกระยะหนึ่งก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ